สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับหูขอบตาดำปีเลย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยเร็วมาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ มาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสบายดีสปปลาวเด้อฝากกดแชร์ด้วย ฝากกดแชร์ด้วย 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 วันนี้นะคะเก็บทรงก็ไม่อยู่แล้วก็เมาอยู่ดี มากันหรือยังเนี่ย ใครมาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คืองามแถป้าอย่ามาหาตัวกันเด้อ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีครับสบายดีสปปลาวเด้อ สบายดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไอเต้าผมรักจำผมไม่ได้หยุดพัก รู้ไหมว่าเธอน่ารักสวัสดีนะคะ มาแล้ว มาแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน ขอสามท่าเท่ๆหนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้าสวัสดีครับหนึ่งหนึ่งไหมเกิน เดี๋ยวมาส่งข้านอน ไอ้ก็สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อไอ้ก็สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่หน้าขาวไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า ไอ้นี่หน้าขาวอะทาหน้าขาวไป แฟนผมครับเกิน ทุกคนฝากกดแชร์หน่อยค่ะฝากกดแชร์หน่อยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ นอนกี่โมงครับ นอนกี่โมง เตเดเดเตเตเดเดเตเตเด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 คุยกันมาคุยกันคุยกัน มาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันโยชิกิโดโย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 สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีครับ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะสวัสดีครับ พี่แฟนโอเหรอไม่ใช่ เอฟ ซี จากลาวสบายดีค่ะสปปลาว สบายดีเด้อ แชร์ยังแชร์ลงกลุ่มให้ด้วย แชร์ลงกลุ่มให้ด้วย ฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยเด้อโอเคบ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 อโจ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  ถ้าจะว่างได้ช่วยโทรกลับทีสวัสดีครับอย่าหาทำเยอะห่วง อะไรนะเฟซส่วนตัวอะไรหรออะไรคือเฟซส่วนตัวนะครับเป็นไข้อะไรนะเป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่ มาให้ทายนะคะมันสวยขึ้นนะเนี่ยขอบคุณนะครับให้ทายว่า ให้ทายว่าวันนี้ ตอนเย็นพี่กินข้าวกับอะไรใครทายถูกใครทายถูกเดี๋ยวเดี๋ยวแอดเพื่อนกลับเลย ให้ทายว่ากินข้าวกับอะไรตอนเย็น คือหน้ามันขาวเวอร์อะเวอร์มากอะทุกคนมันขาวเกินไปปะ คือหน้ามันขาวมากอะเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าเพราะว่าแบบทาหน้าขาวอะสวัสดีค่ะสวัสดีครับดีจ้าเบสสวัสดีค่ะเฟซส่วนตัวพี่ชื่อเนตตี้บาร์บี้คิลเลอร์นี่นี่นี่เฟซส่วนตัวพี่อันนี้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปักหัวใจให้ ทุกคนฝากกดใจรัวๆให้หน่อยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะไข่เจียวไม่ใช่ต้องกดแชร์ก่อนนะใครไม่แชร์ไม่ได้เด้อมาแล้วครับที่รักสวัสดีค่ะผัดกะเพราไม่ใช่ไข่ทอดไม่ใช่ไก่ทอดไม่ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีครับขอบคุณหนึ่งร้อยดาวค่ะเบต้าขอบคุณนะคะน่ารักต้มยำกุ้งไม่ใช่ เออแซลมอนไม่ใช่ใครทายถูกเดี๋ยวจะแอดเพื่อนกลับแล้วก็กดแชร์เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปักหมุดโอเคปะมาแล้วสวัสดีครับข้าวผัดไม่ใช่ข้าวต้มไม่ใช่กินน้ำไม่ใช่สปปลาวสบายดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไปกลุ่มเล่าให้นะเด้อมาม่าไม่ใช่มาม่าต้มไข่ไม่ใช่ต้มไก่ไม่ใช่ข้าวต้มไม่ใช่ ข้าวผัดไม่ใช่ข้าวมันไก่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดฮอดสวัสดีค่ะ เค เอฟ ซี ไม่ใช่ให้ใบไหมให้ใบไหม มาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันโยโยโยลาบไม่ใช่ลาบไม่ใช่ไม่กินไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่ปลากระป๋องไม่ใช่ ปลากระป๋องไม่ใช่ไข่เจียวไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับให้ทายว่ากินกับอะไรใบส้มตำบอแมนเด้อส้มตำกินไปย่ำเศร้า ตอนเย็นกินอะไรให้ทายให้ทายต้มงูเดี๋ยวต่อยต้มงูไม่ค่ากินในบ้าเอ้ยต้มงูไม่ใช่ครับโจ๊กไม่ใช่ครับแกงกะหรี่ไม่ใช่ครับส้มตำบอแมนตำบักหุ่งบอแมนเล่นอะไรกันเล่นให้ทายนะคะว่าตอนเย็นพี่กินอะไร ตอนเย็นพี่กินอะไรใครทายดูขอบคุณสิบดาวครับไข่ดาวไม่ใช่นะคะเวต้าขอบคุณนะครับ สปปลาวสบายดีเด้อสบายดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตำถั่วไม่ใช่ตำแตงไม่ใช่บะหมี่ไม่ใช่มาม่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่มาแล้วสวัสดีครับไม่กินไม่ใช่กินดิ กินอุ้ยคนดูจะหกร้อยแล้วสาธุหกร้อยไหนเลยสวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านด้วยนะคะสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนขอหัวใจให้หน่อยคนละดวงเร็วอย่าลืมกดแชร์ให้ก่อนนะใครที่ใครที่ใครที่ทายถูกแต่ว่าไม่ได้กดแชร์ก็จะไม่จะไม่แอดเพื่อนกลับนะวิคนดูจะหกร้อยแล้วสวัสดีครับชิคเก้นไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ต้มไก่ต้มยำไม่ใช่ต้มจืดไม่ใช่นะคะขอบคุณสิบสามดาวสปาเกตตี้ชาบูไม่ใช่ ไม่ใช่ขอบคุณสิบสามดาวผมชื่ออะไรสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีหกร้อยท่านด้วยนะคะสวัสดีครับ ยาวไปยาวไปแซลมอนไม่ใช่นะคะกินต้มไก่ไม่ใช่เด้อ ผัดผักผัดพัดลมเกินไม่ใช่ข้าวขาหมูไม่ใช่นะคะหมูกระทะไม่ใช่เนื้อย่างไม่ใช่ไข่ต้ม no ต้มไก่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกงหน่อไม้ยังนะคะยังพะโล้ยังปาล์มซุกี้ข้าวผัดยังไม่มีใครถูกเลยอะ ยังไม่มีใครถูกเลยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าชับชาดาดับจับจับชาดาดับฮู้เฮ้ยลืมเปิดเพลงเลยอ่ะสวัสดีครับ กินขี้เกินทะลึ่งนะใครบอกกินขี้ตบปากเดี๋ยวนี้เลยสลัดไม่ใช่นะครับแจ่วแจ่วบองมะแมนนะครับต้มจืดเล่นอะไรกันอ๋อให้เล่นทายนะว่าตอนเย็นพี่กินข้าวกับอะไรใครทายถูกเดี๋ยวจะแอดเพื่อนกลับแล้วก็จะปักหมุดให้ด้วย ให้ทายว่าตอนเย็นกินข้าวกับอะไรโอเคปะกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรเอาเพลงอะไรดีนะหวานเย็นเธอคือหวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจ เตออะ
อยากมีผิวดูฉ่ำ glow
เออ เต เตส้มตำไม่ใช่ครับมาแล้วสวัสดีครับกินปลาแดกว่าเป็นปลาแดกอะ